บ้านทำเลดี ใกล้เมือง ใกล้ทุกสิ่งอำนวยความสะดวก เดินทางง่าย พื้นที่กว้าง เหมาะมากกับครอบครัวที่ต้องการพื้นที่ให้คนในครอบครัวหรือพื้นที่ในการทำกิจกรรมต่างๆ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้หญิงก็ได้มาทำธุระอยู่แถวโรงเรียนบุญวัฒนา 2 นะคะ แล้วก็ได้สังเกตว่าบริเวณนี้เนี่ยเป็นทำเลที่เรียกได้ว่าทำเลคุณภาพเลยค่ะ เพราะว่าอยู่ใกล้เมืองแล้วก็สามารถเดินทางออกได้หลายเส้นมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นพลล้าน บ้านเกาะ เส้นถนนตัดใหม่สายฉอ สามารถออกทางหัวทะเลก็ได้ หรือว่าจะไปทางเส้นจอหอ เรียกได้ว่าครบทุกสิ่งอำนวยความสะดวกเลยค่ะ แน่นอนว่ามีหญิงแล้วก็ต้องมีบ้านบ้านเช่นเคยค่ะ บ้านบ้านมาทั้งทีเราก็จะพามารีวิวโครงการที่อยู่บนทำเลคุณภาพแบบนี้กันค่ะ เดินทางเข้าเมืองแค่ประมาณ 7 นาที อยู่เยื้องกับโรงเรียนบุญวัฒนา 2 และมหาวิทยาลัยจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย มี 2 แถวผ่าน มีวินมอเตอร์ไซค์ เรียกได้ว่าครบทุกสิ่งอำนวยความสะดวกในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 2.45 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ นั่นก็คือโครงการวรารมณ์วิว 2 ที่เราอยู่ตอนนี้นั่นเองค่ะ โครงการนี้มีทั้งบ้านชั้นเดียวและบ้าน 2 ชั้น แต่แบบบ้านที่หญิงจะพามาชมวันนี้ เป็นบ้าน 2 ชั้นสไตล์โมเดิร์นแบบบ้านสิตานันเนื้อที่กว้างเดี๋ยวเราไปชมฟังก์ชันทั้งหมดของบ้านหลังนี้กันค่ะ ตอนนี้หญิงก็ยืนอยู่หน้าบ้านของแบบบ้านสิตานันจากโครงการวรารมณ์วิว 2 กันแล้วนะคะ จะเห็นได้ว่าพื้นที่บ้านเขาเนี่ยกว้างมากๆ หลังนี้มีฟังก์ชันทั้งหมด 3 ห้องนอน 3 ห้องน้ำ 1 ห้องครัวและ 2 ที่จอดรถค่ะ พื้นที่บ้านเริ่มต้น 50 ตารางวา ทั้งหมดนี้อยู่ในราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 3.19 ล้านบาทเท่านั้นค่ะ และส่วนที่หญิงอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นส่วนในพื้นที่ของโรงจอดรถค่ะ พิเศษมากๆเลยเพราะว่าทางโครงการเนี่ยปูพื้นเป็นแบบคอนกรีตสแตมป์ลายค่ะ ช่วยเพิ่มเสน่ห์ของบ้านแล้วก็ในทางการใช้งานนะคะ แข็งแกร่งทนทานมากกว่าคอนกรีตทั่วไปด้วยค่ะ ทางเข้าบ้านจะมีทั้งหมด 2 ทางนะคะ จะมีในส่วนของโรงจอดรถตรงนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของหน้าบ้านหลักค่ะ ที่จะเป็นประตูกระจกบานสไลด์ และกระจกของทางโครงการนะคะ จะใช้เป็นแบบสีเขียวตัดแสง สามารถมองเห็นภายนอกได้ดีค่ะ เพราะว่าแสงเนี่ยสามารถเข้าได้ถึง 75%แต่ว่าความร้อนเนี่ยสามารถเข้าได้เพียงแค่ 49% ค่ะทำให้บ้านไม่ร้อนแล้วก็ไม่มืดด้วยค่ะ เข้ามาภายในบ้านแล้วนะคะ เห็นแดดแรงๆแบบนี้แต่ว่าภายในบ้านเนี่ยไม่ร้อนเลยค่ะ เพราะว่าทางโครงการติดตั้งกระจกให้รอบบ้านและพื้นที่ภายในบ้านเขาเนี่ยกว้างมากๆ มีพื้นที่ใช้สอยถึง 212 ตารางเมตร และพื้นที่ที่หญิงอยู่ตรงนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของพื้นที่ห้องนั่งเล่นค่ะ ทางโครงการเนี่ยจะทำเป็นฝ้าซ่อนไฟไว้ให้ในบริเวณนี้ แล้วก็พื้นที่ที่นี่เนี่ยสามารถวางโซฟาขนาดใหญ่หรือว่า built-in ชั้นวางทีวียาวๆแบบนี้ได้เลยค่ะ ทางโครงการกั้นแบ่งเป็นสัดส่วนแบบนี้ระหว่างโซนรับประทานอาหาร และก็พื้นที่ในการนั่งทำงานนะคะ จะสังเกตได้ว่าพื้นที่เขาเนี่ยกว้างมากๆ มีให้ถึง 3 ส่วน 3 ล็อกแบ่งตามระยะของช่องเสาค่ะ สามารถที่จะปรับเป็นห้องผู้สูงอายุก็ได้ เพราะว่าระยะห่างของแต่ละส่วนเนี่ยเยอะมากๆ ตอบโจทย์สำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุแน่นอนค่ะ ถัดมาในส่วนของโซนรับประทานอาหารนะคะ ทางโครงการเนี่ยจัดเป็นชุดรับประทานอาหารแบบชุด 4 ค่ะ แล้วก็ในบริเวณนี้เนี่ยมีกระจกระบายอากาศให้ถึง 2 ช่องค่ะแต่จากที่หญิงยืนอยู่เนี่ยคิดว่าสามารถจัดเป็นชุดรับประทานอาหารแบบชุด 6 ได้สบายไม่อึดอัดเลยค่ะ ถัดจากโซนรับประทานอาหารนะคะ ในส่วนนี้จะเป็นห้องครัวไทยกั้นแบ่งสัดส่วนอย่างชัดเจนค่ะ ภายในห้องครัวนะคะ จะมีกระจกบานสไลด์ให้ 1 คู่ และทางโครงการแถมเคาน์เตอร์ครัวแบบนี้ให้เลยค่ะ วัสดุที่ใช้เนี่ยจะเป็น หินแกรนิตแท้นะคะ ซึ่งแข็งแรงทนทานต่อการใช้งานมากๆเลยค่ะ ต่อไปหญิงจะพาเพื่อนๆไปชมห้องน้ำสำหรับห้องรับแขกชั้นล่างกันค่ะ ห้องนี้นะคะจะแยกโซนเปียกโซนแห้ง ใช้สุขภัณฑ์ของ Kohler และ American Standard มีช่องระบายอากาศให้ 2 ช่อง สามารถช่วยถ่ายเทอากาศในห้องนี้ได้ดีเลยค่ะ ฟังก์ชันด้านล่างยังมีห้องเก็บของใต้บันไดด้วย ห้องกว้างขวางพื้นที่เยอะ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูด้านบนกันค่ะ บันไดหน้ากว้างเลยนะคะ เดินสบายเท้ามาก สีน้ำตาลตัดขาว modern tone สุดๆเลยค่ะ ขึ้นมาที่ชั้น 2 กันแล้วนะคะทุกคนค่ะ ชั้นนี้เนี่ยจะมีทั้งหมด 3 ห้องนอน 2 ห้องน้ำ พื้นของชั้นนี้ทางโครงการติดตั้งเป็นไวนิลลามิเนตแบบ click lock เวลาเดินเนี่ยจะไม่รู้สึกเย็นเท้าแล้วก็ให้ความรู้สึกเหมือนไม้จริงเลยค่ะ ข้อดีเลยเนี่ยคือกันน้ำดูแลรักษาง่าย แล้วก็หมดปัญหาเรื่องปลวกไปได้เลยค่ะ มาที่ห้อง master bedroom หรือห้องนอนหลักนั่นเองค่ะ ห้องนี้บอกเลยว่ากว้างแบบกว้างมากๆค่ะคุณผู้ชม สามารถที่จะแบ่งโซนทำ walk in closet หรือว่าวางเตียงขนาด 5 ฟุต 6 ฟุตได้แบบสบายมากๆเลยค่ะ มีระเบียงที่อยู่ด้านหน้าของตัวบ้าน สูดอากาศยามเช้าได้แบบสดชื่นไปเลยค่ะ มีห้องน้ำในตัวด้วยนะคะ ห้องน้ำเนี่ยมีขนาดที่ค่อนข้างกว้าง แยกโซนเปียกโซนแห้ง มีชั้นที่ออกมายาวๆแบบนี้ทั้งแถบ สามารถใช้วางอุปกรณ์เครื่องใช้ภายในห้องน้ำเช่นแชมพู สบู่อะไรต่างๆ ตรงนี้ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมห้องนอนขนาดมาตรฐานกันค่ะ บอกเลยว่าเหมือนในห้อง master ที่ 2 เลย ห้องมาตรฐานห้องแรกใหญ่ๆว้าวๆแบบนี้เลยค่ะ มีขนาดทั้งหมด 14 ตารางเมตร แถมยังมีระเบียงให้ด้วยนะคะ แล้วก็มีกระจกบานสไลด์บานใหญ่แบบนี้เลยค่ะ ระเบียงจะอยู่ด้านข้างของบ้าน ให้บรรยากาศลมเย็นๆ นั่งทำงาน จิบกาแฟอ่านหนังสือ อะไรชิลๆได้หมดเลยค่ะ และห้องมาตรฐานห้องสุดท้ายชั้นบน บอกเลยว่าบ้านหลังนี้ห้องมาตรฐานเขากว้าง มีพื้นที่ในการใช้ชีวิตและใช้งานได้จริง มีหน้าต่างระบายอากาศให้ถึง 3 จุด ไม่ต้องห่วงว่าห้องจะร้อนเลยค่ะ ห้องน้ำอีกหนึ่งห้องก็จะมีฟังก์ชันเหมือนกับห้องน้ำ master เลยค่ะ กว้างๆแบบนี้มีชั้นวางให้เหมือนกัน จบแล้วนะคะสำหรับฟังก์ชันภายในของแบบบ้านสิตานัน แต่ว่าทางโครงการเนี่ยยังมีโครงสร้างระบบป้องกันปลวกติดตั้งมาให้ด้วย สามารถใช้งานกันได้ยาวๆหมดปัญหาเรื่องปลวกไปได้เลยค่ะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นจากทางโครงการฟรีโอนและของแถมอีกกว่า 10 รายการ อาทิเช่น แอร์ผ้าม่าน เครื่องทำน้ำอุ่น และอื่นๆอีกมากมายค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับโครงการวรารมณ์วิว 2 แบบบ้านสิตานันที่บ้านบ้านพามาชมวันนี้ เหมาะมากๆสำหรับใครที่กำลังมองหาบ้านทำเลคุณภาพ ใกล้เมืองเดินทางง่าย หรือว่าใครที่ต้องการเดินทางไปต่างจังหวัดบ่อยๆ ทางโครงการนี้สามารถออกได้หลายสายเลยค่ะ และบรรยากาศภายในโครงการก็มีความเป็นธรรมชาติ ร่มรื่นน่าอยู่มากๆเลยค่ะสำหรับใครที่ต้องการมาชมแบบบ้านของจริง สามารถเข้ามาชมที่โครงการได้ทุกวัน เดี๋ยวหญิงจะทิ้งข้อมูลไว้ให้ด้านบนนะคะ รอบหน้าบ้านๆจะพาไปชมโครงการคุณภาพที่ไหนอีก อย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้หญิงและบ้านๆต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ